ชินหยุนรีบมุ่งหน้าไปยังห้องเรียนก่อน ทว่าเขากลับเป็นคนเดียวที่อยู่ที่นี่ หยางฉีเย่ยืนเด่นตรงแท่นบรรยายของนาง ด้วยใบหน้างดงามที่เย็นชา ราวกับนางกำลังข่มความโกรธภายในไว้ ชั่วขณะที่ชินหยุนเข้ามาในห้อง เขารู้สึกได้ถึงความโกรธอันไร้รูปร่างของหยางฉีเย่สะกดลงที่ตัวเขา มันทำเอาเขาหวาดกลัวจนต้องเอ่ยถามเสียงอ่อนนุ่มอาจารย์ข้ามาสายหรือ ใบหน้าของหยางฉีเย่ไร้อารมณ์ขณะกล่าวเย็นเยือกนับจากนี้ เจ้าคือนักเรียนคนเดียวในชั้นเรียนของข้า เกิดอะไรขึ้นกัน พวกเขาหรือว่าตายกันหมดแล้ว ชินหยุนเอ่ยถามอย่างแตกตื่น เขาคิดเช่นนี้เพราะหอพักของตนก็เหลือเพียงตนอยู่ลำพังตั้งแต่เมื่อคืน พวกนั้นขอเปลี่ยนชั้นเรียนเมื่อคืนนี้ สีหน้าของหยางชีเย่ไม่สู้ดีนัก นักเรียนที่นางคัดเลือกมาล้วนมีฝีมือดีกันทั้งสิ้น แต่แล้วพวกเขากลับทำเรื่องโยกย้ายพร้อมกันเสียอย่างนั้น ชินหยุนนึกย้อนถึงเรื่องราวเมื่อคืนและเร่งร้อนเอ่ยถามอาจารย์ ข้าเห็นว่าเมื่อคืนพวกเขาโดนเรียกตัวออกไป และตลอดทั้งคืนก็ไม่ได้กลับมาอีก หยางฉีเย่สะกดข่มความโกรธไว้ แต่สีหน้านั้นยังคงเย็นเยียบ นางกล่าว ชินหยุนเจ้าอย่าได้กังวล ต่อให้มีเพียงเจ้าข้าก็จะสอนเจ้าอย่างแน่นอน ชินหยุนพยักหน้ารับเล็กน้อย เขาสงสัยว่าเรื่องอะไรกันถึงมีการโยกย้ายใหญ่โตเพียงนี้ หรือนี่อาจเป็นเพราะจักรพรรดินีอยู่เบื้องหลัง นักเรียนส่วนใหญ่ในชั้นเรียนล้วนมาจากตระกูลขุนนางดังของจักรวรรดิเทียนฉิน ด้วยความเป็นจักรพรรดินี เพียงใช้มือเดียวนางก็สามารถบังฟ้าเอาไว้ได้มิดแล้ว มาเถอะ ไปที่ลานฝึกวิชายุทธเพื่อเข้าร่วมศึกประลองเด็กใหม่กัน หยางฉีเย่คล้ายระบายโทสะผ่านน้ำหนักเท้าเดินออกจากห้องเรียนไป ความภาคภูมิของนางถูกยั่วยุ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีโทสะ ที่บริเวณตรงกลางของสถาบันยุทธเฮาหลิง คือลานสำหรับฝึกวิชายุทธที่กว้างขวาง นักเรียนใหม่ราว 400 คนต่างมาที่นี่เพื่อฟังปฐมนิเทศ ด้วยห้องเรียนเป็นตัวกำหนด พวกเขาตั้งแถวขบวนและรอคอยให้การประชุมเริ่มต้น เหล่านักเรียนที่ขอเปลี่ยนชั้นเรียนไม่กล้าแม้กระทั่งหันมองทางหยางฉีเย่เมื่อเห็นนางเดินเข้ามา สายตาพวกเขาหลบเลี่ยงชัดเจน เหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเปลี่ยนห้องเรียนก็เพราะแรงกดดันจากตระกูล มีนักเรียนชั้นปีสูงกว่าหลายคนกำลังเฝ้าชมเรื่องราวที่บริเวณมุมขอบของลาน ราวกับพวกเขากำลังรอให้การแสดงน่าสนุกสนานบังเกิดขึ้น ใบหน้าของพวกเขาล้วนเปี่ยมด้วยความคาดหวัง หลังการประลองเด็กใหม่เริ่มขึ้น ผู้อำนวยการจางได้ขึ้นพูดเรื่องราวเกี่ยวข้องกับสถาบันมากมาย จากนั้นจึงค่อยประกาศจบพิธีปฐมนิเทศเด็กใหม่ สถาบันยุทธเฮาหลิงได้เริ่มต้นการเรียนการสอนในภาคเรียนนี้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ถึงตอนนี้ห้องเรียนมีการแบ่งอย่างชัดเจน เด็กใหม่มีกันทั้งสิ้น 16 ห้องเรียน และห้องเรียนของหยางฉีเย่คือห้องที่ 9 และมีจำนวนคนน้อยที่สุด เพราะมีนักเรียนอยู่เพียงหนึ่งฉินหยุน ถึงตอนนี้ผู้อำนวยการจางพลันตะโกนขึ้นที่บนเวทีว่า นับจากนี้ขอเริ่มการประลองระหว่างห้องเรียน อาจารย์ประจำชั้นเรียนให้ขึ้นมาเพื่อสุ่มเลขตัดสินว่าใครจะเป็นคู่ต่อสู้ ประลองระหว่างห้องเรียน ชินหยุนเร่งดึงสติตนเองกลับมาทันที เขาเข้าใจแล้วว่าเพราะเหตุใดหยางฉีเย่ถึงโกรธเคือง ในวันนี้คือการประลองระหว่างห้องเรียน เป็นการประลองของคนหมู่มากให้ทำงานร่วมกันเพื่อได้รับชัยชนะ และตอนนี้เขาคือนักเรียนเพียงคนเดียวของห้องเรียนทั้งห้อง ชินหยุนหันมองอาจารย์อื่นของห้องเรียนเด็กใหม่ พวกเขาแต่ละคนคล้ายเผยความเสียใจต่อโชคร้ายครั้งนี้อย่างไม่ปิดบัง เป็นผลให้เขาเข้าใจว่าเพราะอะไรหยางฉีเย่ถึงมีโทสะสุมอัดแน่น พวกเขาล้วนคาดการณ์อย่างไม่น่าผิดพลาดได้แล้วว่าห้องเรียนที่ 9 จะต้องแพ้ในการประลองระหว่างห้องเรียนอย่างแน่ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ